ค่ะแล้วเรามากับ เจ้าของฟาร์มนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ป้ามาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ
ครับยินดีครับ
ก็ คุณ เลี้ยงปลาอะไรบ้างคะ
ของเราเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ลูกปลาน้ำจืด เพาะพันธุ์เพาะพันธุ์ลูกปลาน้ำจืดก็มีหลากหลายชนิด
อืม
ไล่ตั้งแต่ลูกปลานิลธรรมดานิลนิลจิรดานะครับก็นิลแปลงเพศนะเป็นหมันปลาหมอแปลงเพศปลากดเหลืองปลาบึก
อืม ค่ะ
ปลาในปลาจีนปลายี่สก หลากหลายชนิด เดี๋ยวเรามาดูก็ได้ครับแต่ละชนิดมีปลาอะไรกัน
ค่ะเดี๋ยวพาป้าไปดูนะคะ ว่ามีปลาอะไรบ้างนะคะ
ปลาหมอ
อันนี้ปลาหมอเหรอคะ
ครับนี่หมอแปลงเพศ มันจะกลับกันเมื่อกี้ที่บอกไปปลานิลแปลงเพศแต่นี่ปลาหมอ
อ๋อ อ๋ออันนี้ปลาหมอแปลงเพศ
ปลาหมอแปลงเพศให้เป็นเพศเมีย
อ๋อเหรอคะ
ครับเพราะว่าปลาหมอเนี่ย
อืม
ตัวเมียมันจะโตกว่าตัวผู้
อือหือ
อ่า แล้วไข่มันจะเยอะกว่า
อืม
อ่าตลาดต้องการบริโภคที่ ปลาตัวเมียมากกว่า
อ๋อใช่ไหมคะอ่าอ่าอ่าที่เราเห็นใช่ไหมเขาก็จะบริโภคตัวเมียมากกว่าเพราะว่าตัวเมียจะใหญ่กว่า
ก็เลยครับ ใช่เพราะมันตัวตัวใหญ่กว่า
อ๋อ
มันก็จะกลับกัน
อ๋อ
ไอ้พวกปลานิลเมื่อกี้เดี๋ยวไปดูกันปลานิล
ค่ะค่ะ จ้ะ
ทำไมปลานิลเราถึงทำให้มันเป็นเพศผู้
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
ไปดูกัน
อันนี้ปลาดุกบิ๊กอุยนะคะ
บิ๊กดุกบิ๊กอุยนะ
อืม
ดุกบิ๊กอุย
ตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่
ปลาดุกบิ๊กอุยนะครับก็
อืม
ก็เป็นลูกผสมระหว่างดุกรัสเซียหรือดุกยักษ์กับดุกอุยนาฮะ
อืมค่ะ
ออกมาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เป็นปลาเรียกว่าปลาสองสายนะ
ปลาสองสายพันธุ์ใช่ไหมคะ
สองสายพันธุ์
จะเลี้ยงง่ายกว่ากันหรือยังไง
อ่ามันจะมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
คือ อืมอืม
ครับอย่าง
ข้อดียังไงคะ
อย่างข้อดีเนี่ยปลาพวกนี้ มันจะได้ลูกผสมระหว่างอุยนา อุยนาก็คือเนื้อมันจะอร่อยตัวเหลือง
อ๋อเหรอคะที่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 เราว่าเหมือนกับปลานา
เนื้อมันจะเหลือง อ่าอะไรเงี้ย
อืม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 เคยเห็นอยู่
อ่าแล้วก็ตัวมันจะโต
อ๋อจะโต
จะโตเพราะว่ามันได้ อ่าเชื้อสายมาจากพ่อมันพ่อมันเป็นดุกยักษ์
อ๋อ
ดุกยักษ์
อ่าอ่าอา
ตัวผู้เป็นดุกยักษ์ตัวเมียเป็นอุยนาลูกลูกออกมาก็เป็นบิ๊กอุยก็จะออกตัวลายๆ
อ๋อค่ะ อันนี้คุณเรียนผสมเองเหรอคะหรือยังไง
ก็ รับช่วงต่อจากพ่อ
อ๋อเหรอคะคุณพ่อ
ฟาร์มนี้ก็เปิดมาสี่สิบสอง สี่สิบสามปี
สี่สิบสองสี่สิบสามปีแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้นะเราเลือกไม่ผิดฟาร์มเลยนะคะเพื่อนเราเลือกไม่ผิดฟาร์มเลย
สี่สิบสองสี่สิบสามปีนี่นี่
ไม่รู้นะ ช่างใจแล้วก็ลงมาเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี
นี่นี่บ่อนี้เนี่ยประมาณสี่สิบสามปีสี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบสาม อ๋อเหรอคะอ่าอ่าอ่า จ้ะอันนี้เลี้ยงปลาอะไรคะนี่
นี่จะเป็นกดเหลืองเดี๋ยวมาดูกัน
กบเหลืองนะคะ นะคะเพื่อนๆเรามาดูกบเหลืองกันนะคะ นี่
ปลากดเหลือง
นี่นะคะเพื่อนๆกดเหลืองนะคะ
เคยเห็นไหมครับ
ไม่ไม่เคยเห็นค่ะ
น่าจะเคยเห็นมั้งตามคลองตามอะไรที่ชาวบ้านเขาจับกัน
นึกว่าปลาขยง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ปลากดเหลืองนะคะเพื่อนๆทรงเหมือนกัน
อ่า ทรงมันจะเหมือนกันนะครับถ้าตัวเล็กๆมันจะคล้ายกันเลยคล้ายกับปลากระแยง
อ่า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 ใช่เห็นปลาขยงค่ะโอเค
เหมือนกันเลย เป็นปลาจีนครับ
อันนี้ปลาจีนใช่ไหมคะ
ปลาจีน ปลาจีนเป็นลูกปลาจีน
จะเลี้ยงง่ายกว่าเลยคะปลาจีนโตเร็ว
ลูกปลาจีนเนี่ยตัวมันจะตัวมันจะใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะหลังๆมาจะนิยมมาไปทำเป็นปลาส้ม
อ๋อใช่ใช่ใช่ส่วนมากก็จะเลี้ยงทำเป็นปลาส้มนะคะ ใช่ และอันอันที่โชว์และก็เลี้ยงได้เร็วที่สุดนะคะที่คุณทำมาในในในการตลาดมามีปลาอะไรคะ
ที่ ที่พูดถึงตลาดที่
อืมอืมที่
ที่บริโภคกันนะ
ค่ะจ้าจ้า
หลักๆโซนบ้านเราโซนอีสานก็จะเป็นพวก ปลานิลแปลงเพศ
อือหือ
นิลแปลงเพศที่ ที่พี่เข้ามาดูไป
อ๋อที่ที่ที่พี่ดูตั้งแต่ทีแรกนะ
นะ อ่าที่พี่ดูมาทีแรกนะพวกนี้คือเป็นแปลงเพศได้เป็นเพศผู้ที่ตลาด
อ๋อ อืมอืม
บริโภคกันหลักๆแล้วก็เป็นพวก ปลาหมอแปลงเพศที่ดูเมื่อกี้
อืม อืมอืม
แล้วก็กดเหลือง
อ๋อค่ะ
แล้วก็บิ๊กวี
บิ๊กวีหลักๆพวกนี้ใช่ไหมคะ
หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ใช่
ไม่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  ไม่เคยหลุดจากตลาดเลยในสี่กลุ่มนี้ก็จะมีปลานิลแปลงเพศปลาหมอแปลงเพศแล้วก็ปลาดุก
ปลาบิ๊กวีแล้วก็กดเหลือง
อุย กดเหลืองนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะ
หลักๆที่เขาบริโภคกัน แล้วก็มาดู ดูปลา
เอออันนี้เห็นสวยๆนี่ปลาอะไร ไปดูกันนะคะ
นี่เป็นแพร่ครับลูกแพร่ครับ
อันนี้ ในบ่อนี้ปลาอะไรคะนี่
ก็จะเป็นลูกปลาเหมือนกันลูกปลาที่เราเตรียมเอาขึ้นให้ลูกค้าครับ
ลูก อ๋อเหรอคะ อันนี้จะอุ้มอนุอนุบาลตรงนี้ก่อน
บางที ไม่ไม่ก็คือเป็นปลาที่เราอนุบาลเสร็จแล้วพร้อมขายเหมือนกัน
ไหม อ๋อ อืม
แต่ลูกปลาเราเนี่ยมันมีมันมีหลากหลายชนิด
อ๋อค่ะค่ะ
หลากหลายชนิดบางทีอ่ามันไม่เพียงพอเราก็เอามาไว้ในกระชัง
อืมอืม อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก็ให้ลูกค้าเข้ามาดูดู
ให้เข้ามาเดินดูได้ใช่ไหมคะ
ได้
โอ้ กล้าเดินไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคะ
ครับครับดูได้
กลัวตก
ไม่ตกก็ไม่ตก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะเอฟ
ถ้าตกก็เปียกครับแค่นั้นแหละ
ซี
เดี๋ยว
ไอ้ชู
อ่า
โอ้โหเพื่อนอ่ะ เพื่องานนะคะเพื่องานเฮ้ยเฮ้ย ป้าอยู่ตรงนี้ได้ไหมไม่ไม่กล้าไป <laughs> เออไม่กล้าไป <laughs> ไม่กล้าไปเพื่อนเพื่อนกลัวกลัวตก เออ นะคะเอา
ไม่นี่แหละ แล้วแต่อย่างนี้อย่างอย่างเช่นกระชังนี้ก็คือปลาใน
อ๋อนะคะ ปลาในใช่ไหมคะอืมนะคะเพื่อน
ปลาใน ถ้าปลาทับทิม
เนี่ย
อันนี้จะตัวไซส์ใหญ่หน่อยอันนี้ปลา
เห็นไหม กะจะให้คลิปอันนี้หน่อยก็ไม่ได้แล้วครับเพื่อนเพราะว่ากลัวตกนะคะ <laughs> ว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> โอ้โหนะคะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น
อะไรอะไร
เอ้า ชกนี่นะคะ
เดินดูอะไรเนี่ย
นี่อันนี้ปลา ตัวโตแล้ว อุ้ย อุ้ย นี่เพื่อนๆว้าว เจ้าของฟาร์มพามาดูเองเลยนะคะเนี่ย
อ่า
ปลากด
ไฮไลท์ไม่ใช่ครับ
นะ
ให้ทายปลาอะไร ปลาเค้าครับ
โอ้ ฮะเลี้ยงปลาเขาด้วยนะคะเพื่อนนี่
อืม นี่ครับมีมีมี อ่านี่ปลากราย
ไหนปลากราย โอ้เพื่อนๆนี่บุกมาจนในนี่เลยเกาะเสาแน่นเลยเพราะเขากลัว <laughs> โอ้โหนะคะเพื่อนไม่ผิดหวังเลยนะคะวันนี้คุณ
ปลาย
ชื่อคุณนิดหรือคุณภูมิคะ
คุณภูมิครับนิด
คุณภูมิค่ะค่ะ
นิดแต่ชื่อพ่อ
นิดชื่อคุณพ่อนะคะอันนี้ชื่อคุณภูมินะคะบริหารงานโดยคุณภูมินะคะ
เดี๋ยวมาดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นะคะโอ้ อันนี้อันนี้บ่อ มันไม่กินกันเหรอคะ
ไม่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 กินครับตัวมันใหญ่ครับ
น้องนะคะ โอ้โหเพื่อนๆปลาขาวนี่ไง
เขานะฮะตัวใหญ่เลย
โหเพื่อนๆว้าว
อ่าให้ดูไฮไลท์เลยอ่า สมัครพี่สมัครเพจพี่โดยเฉพาะเลยอ่ะ
โอ้โหสำหรับเพจตะวัน
อ่า
รัศมีเลยนะคะเพื่อนนี่
อ่าตัวใหญ่เลยนะ
โอ้โหใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนสิ มาได้นะคะที่ฟาร์มคุณนิดนะคะมีหลายหลายพันปลาเลยนะคะ ค่ะ
อันนี้
นะคะเพื่อนๆเราพอแค่นี้เพราะว่าคุณนิดพาไปเดินแต่ว่าเรากลัวตกนะคะเพื่อนเพราะว่าเราเหมือนกับ ขามันสั่นน่ะคือ นะคะ เราตกใจหมดเลยนะคะเพื่อนเพราะว่ากลัวนะคะภูมิเดินแบบไม่กลัวเลยก็วันนี้เราก็มาสัมภาษณ์แล้วก็คุณภูมิพาชม ฟาร์มปลานะคะก็ได้สาระความรู้หลายอย่างคุณภูมิฝากเลยค่ะฝากเลย
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝาก ฟาร์มนิตย์พันธุ์ปลานะฮะ
อืม
อยู่โซนพิกัดทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะฮะเข้ามาทางพระตำหนักแล้วก็หรือว่าเข้ามาทางชลประทานนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
ชลประทานอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์เนี่ย
ค่ะ
เข้ามา เข้ามาดูเข้ามาทักทายกันได้ครับฟาร์มนิตย์พันธุ์ปลานะฮะเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะฮะ
อืม จ้ะจ้ะ
ไม่จำเป็นต้องเข้ามาซื้อลูกพันธุ์ปลาเข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามา ศึกษาเรียนรู้กันก่อน
ค่ะ ต้อง
แล้วค่อยไปเลี้ยง
ค่ะ
ก็ได้ยินดีนะครับ
จะยินดี
นะแล้วก็
ให้คำแนะนำเนาะ
ครับยินดีให้คำแนะนำมีหลายเจ้าอยู่ครับมีลูกค้าหลายท่านอยู่
อืม
บางทีไม่เคยมีประสบการณ์แต่อยากเลี้ยงปลาก็เข้ามาปรึกษาได้
อืมอืมอืมค่ะ
บางท่านขุดบ่อแล้วน้ำมีแต่อยากเลี้ยงปลาเราก็ต้องสอบถามกลับไปว่าน้ำพอไหม
อืมอืม อืมอืม
ถ้าน้ำไม่พออย่าเพิ่งเลี้ยง
ค่ะจ้ะจ้ะ
เพราะว่าช่วงข้างหน้าฤดูกาล ฝนมันทิ้งช่วง เราต้องดูว่าน้ำมันเพียงพอหรือไม่นะ
ค่ะค่ะ
ก็ต้องฝากไว้ด้วยเพราะว่าเราเอาตังค์มาซื้อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องได้กิน
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าเอาตังค์มาแล้วซื้อแล้ว เอาไปละลายอยู่ในน้ำหมด
อืมอืม
โอเคครับผมก็ขอฝากเพจที่อะไรนะ
ค่ะ ตะวันรัศมีค่ะช่อง
วันรัศมี
ช่อง ไลฟ์สไตล์ค่ะ
ช่องไลฟ์สไตล์
ตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะ
ตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามอีกอย่างคุณคุณภูมิแนะนำการเลี้ยงปลาเริ่มแรกนะคุณภูมิจะจะให้ คนที่อยากมาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาอะไรก่อนนะคะ เริ่มต้น
เริ่มต้นเราต้องพูดยากจังต้องดูว่าเราอยากทานอะไรอ่าเราอยากใช่ไหมต้องเราเราต้องดูว่าเราอยากทานอะไรอ่าเราอยากทานเราอยากกินอะไร
อ๋อใช่ไหมคะ ใช่ใช่ เราอยากทานอะไรก่อน ก็เลี้ยงเลยใช่ไหมคะอันนี้
อ่าเราก็ลองลองทดลองเลี้ยงไม่ต้องไปเลี้ยงเยอะ
ค่ะค่ะ ใช่โอเค
ให้มันมีประสบการณ์เนาะเลี้ยงเพื่อเอาประสบการณ์เลี้ยงเพื่อเอาตลาดเลี้ยงเพื่อรู้ว่าปลาพวกเนี้ยพอเวลามันเจอปัญหาเราจะแก้ปัญหายังไง
จ้ะจ้ะ อืม อืมอืม
เจอเรื่องโรคเราจะแก้ยังไงแล้วเราค่อย
อืม
ขยับขยายเพิ่มบ่อหรือว่าเพิ่มจำนวนลูกปลา
อืมค่ะอันนี้ก็คือ จุด
นะครับ
ที่การจะเริ่มต้นนะคะทำอะไรก็ต้องให้ศึกษาค่อยเลี้ยง
ใช่
ทีละนิดไปนะคะแล้วก็ศึกษาไปว่าอะไรเป็นไร
ครับ ศึกษาเรียนรู้ควบคู่ไปด้วย
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
น้องภูมิมากนะคะขอบคุณมากที่ให้โอกาสให้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราได้ถ่ายทำนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ต้องขอขอบคุณฟาร์มคุณนิดแล้วก็ผู้บริหารงานก็คือคุณภูมิ
เรื่องไงครับคุณพ่อ
คุณพ่อคะสวัสดีค่ะของพ่อนิดด้วยนะคะพ่อประมงเก่านะคะที่
พ่อประมงเก่า แปดสิบเอ็ดปีฮะ
แปดสิบเอ็ดปีเจ้าของฟาร์มการันตีได้สี่สิบสองปีในการเลี้ยงพันธุ์ปลามานะคะเพื่อนก็มาปรึกษาได้เลยนะคะในนามช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราก็ขอสนับสนุนคุณภูมิแล้วก็ฟาร์มของพ่อนิดพันธุ์ปลานะคะเพื่อนอยู่ทางเข้า เราวิ่งมาตามเขื่อนเลยนะคะก็จะเห็นเลยตามชลประทานนะคะ ก็เราก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิปของเราวันนี้ก็คงจะพอให้ความรู้ความบันเทิงให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
เดี๋ยวพาพ่อ
ค่ะ
สวัสดีพ่อสวัสดีไลน์
ค่ะ จ้ะ
คุณพ่อ
เดี๋ยวเราทักทายคุณพ่อก่อน วันนี้สวัสดีค่ะอันนี้พ่อนิดเจ้าของฟาร์มนะคะฟาร์มแท้นะคะอันนี้ผู้บริหารหนุ่มอันนี้คุณพ่ออายุเท่าไหร่คะ
แปดสิบเอ็ดแล้วครับ
แปดสิบเอ็ดปีนะคะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี โอ้โหตาหนูลูกสาวมากกะขอให้อีพ่ออายุมั่นขวัญยืนเด้อค่ะเด้อเป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆนะคะคุณพ่อค่ะในนามช่องรถมีและสไตล์ก็ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆเงี้ยงสามเถ่าเนาะพ่อเนาะสา
โอเคครับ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 ขอบคุณครับ
ธุนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ
พ่อทำยังไงครับเนี่ย
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะ
โอ้
ค่ะหนูอยู่ช่องพระพ่อ อ่าก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปของเรานะเพื่อนอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิป พันปลาในวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อนิดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ จ้านะคะ